สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในยูเครน การโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญในไครเมียด้วยโดรนพลีชีพของทางยูเครนนั้น จะส่งผลอย่างไรในสนามรบปัจจุบัน หรือการรุกใหญ่ในอนาคตที่ใกล้จะมาถึง และการขาดความหนุนเนื่องของกำลังรบรัสเซีย จะส่งผลให้พวกเขานั้นพ่ายแพ้ในสงครามฤดูใบไม้ผลิหรือไม่ แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเรามาดูเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในสนามรบที่ประเทศยูเครนกันก่อนนะครับซึ่งในวันนี้ทางการของยูเครนนั้นพวกเขาก็ได้ใช้โดรนพลีชีพโจมตีปมคมนาคมของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ใจกลางของแหลมไครเมียครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเราจะเห็นได้ว่าทางการของยูเครนนั้นน่าจะปล่อยโดรนพลีชีพมาจากทางด้านทิศตะวันตกของเมืองเคอร์ซอนซึ่งพวกเขานั้นได้ยึดครองพื้นที่บริเวณดังกล่าวอยู่และโดรนพลีชีพลำนี้ก็ได้พุ่งเข้าทำลายสถานีชุมทางรถไฟของทางรัสเซียทำให้เกิดความเสียหายขึ้นครับโดยสถานีรถไฟดังกล่าวนั้นทางการของรัสเซียใช้พวกมันเป็นเส้นทางในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้ามาทำการรบในยูเครนในบริเวณทางตอนใต้ของประเทศนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับบริเวณใกล้เคียงนั้นก็ยังเป็นที่ตั้งของสนามบินซึ่งทางการของรัสเซียก็เคยได้ใช้เครื่องบินรบแบบซู ยี่สิบห้า เข้ามาจอดในฐานทัพอากาศแห่งนี้และส่งเครื่องบินรบเหล่านี้นะครับเข้าไปทิ้งระเบิดในยูเครนซึ่งเป้าหมายการโจมตีของยูเครนในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ครับหากว่าพวกเขานั้นสามารถกำจัดนะครับปมคมนาคมหรือว่าโจมตีสนามบินของทางรัสเซียได้ก็จะทำให้กองทัพรัสเซียบริเวณทางตอนใต้ของประเทศยูเครนนั้นอ่อนแอลงไปด้วยอันเนื่องมาจากว่าสายส่งกำลังบำรุงของพวกเขานั้นถูกรบกวนและการสนับสนุนการรบทางอากาศอย่างใกล้ชิดนั้นก็ทำได้ยากมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งการโจมตีในครั้งนี้ทางการของยูเครนก็ใช้แต่เพียงโดรนพลีชีพเท่านั้นครับในครั้งหน้าเราอาจจะได้เห็นพวกเขานั้นได้ใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องนะครับ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาร์ที่ยิงขีปนาวุธแบบ จี แอล เอส ดี บี ซึ่งมีระยะการยิงราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเข้าถล่มพื้นที่ดังกล่าวก็เป็นไปได้ครับต่อมานะครับคุณผู้ชมเราจะมาดูข่าวดีของทางการยูเครนกันอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วว่าสหภาพยุโรปนั้นจะอนุมัตินะครับกระสุนปืนใหญ่ให้กับทางยูเครนจำนวนราวๆหนึ่งล้านนัดนอกจากนี้ทางการสหรัฐยังได้อัดฉีดมอบเงินให้กับยูเครนอีกกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐโดยตรงและมีการช่วยเหลือทางการของยูเครนโดยมอบกระสุนปืนใหญ่แบบ หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร มอบขีปนาวุธและเรือลาดตระเวนให้กับทางยูเครนอีกด้วย ทั้งนี้นะครับเรื่องเรือลาดตระเวนนั้นก็ยังไม่เป็นที่เปิดเผยว่าจะมอบให้กับทางยูเครนจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่แอดมินก็คิดว่าน่าจะมีจำนวนที่มากพอที่จะให้ทหารของยูเครนนั้นใช้เรือเหล่านี้ข้ามลำน้ำเดนิโปเพื่อลุกเข้าไปยังบริเวณเมืองเคอร์ซอนทางด้านทิศตะวันออกได้ครับ เพราะว่าบริเวณเมืองเคอร์ซอนแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ทางการของยูเครนจะทำการรุกโต้ตอบกลับในฤดูใบไม้ผลินี้ครับต่อมาเรามาดูเรื่องรถถังยานเกราะกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ประเทศนอร์เวย์นั้น พวกเขาก็ได้ส่งมอบรถถังแบบ Leopard ทู ให้กับประเทศยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับรถถังที่นอร์เวย์ส่งให้ทางการยูเครนนั้น ก็จะเป็นรถถังแบบ Leopard ทู เอ สี่ เหมือนกับรถถังของโปแลนด์และรถถังของสเปนที่ส่งให้ยูเครนก่อนหน้านี้ครับ ส่วนทางด้านประเทศเยอรมันนั้นก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ พวกเขาได้เริ่มส่งยานรบทหารราบแบบมาเดอร์ให้กับทางการของยูเครน ซึ่งทางนี้ก็คาดว่าพวกเขาจะส่งยานรบแบบนี้ให้กับทางยูเครนราวๆ สิบสี่ คันครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับทางการของยูเครน เพราะว่าผลตัดสินของสนามรบนั้น หากว่าฝ่ายไหนมีขีดความสามารถที่จะส่งกำลังเสริมอาวุธเข้าไปยังสนามรบได้แบบเรื่อยๆ โดยที่ไม่ขาดสายนั้น ผู้ที่ทำสิ่งนี้ได้ดีก็จะมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะมากกว่านั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราจะไปดูสถานการณ์การรบในพื้นที่ต่างๆกันบ้างครับ โดยเฉพาะการรบที่บักมุตนั้น กองทัพของยูเครนก็ยังต้านทานกองทัพของรัสเซียอยู่ที่นี่เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเช่นเคยครับ โดยทางการของรัสเซียนั้นก็เริ่มที่จะรุกไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าพวกเขานั้นขาดความหนุนเนื่องที่จะส่งกำลังเข้ามาทำการบุกเข้าไปยังเมืองบักมุตครับ ส่วนกองทหารวากเนอร์กรุ๊ปเองพวกเขาก็สูญเสียกำลังพลในเมืองนี้มากเกินไปครับ ซึ่งล่าสุดนั้นพริโกชินก็ได้เปิดรับสมัครทหารวากเนอร์กรุ๊ปใหม่จำนวนราวๆ สามหมื่น นายที่จะนำมาทำการรบในยูเครนนะครับ เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเขานั้นจะหาทหารใหม่หรือว่าเสริมกำลังพลเข้ามาได้มากแค่ไหน หากว่ามีจำนวนไม่มากพอการยึดบักมุตนั้นก็ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือนายพริโกชินนั้นได้เขียนจดหมายถึงรัฐมนตรีกลาโหมของทางรัสเซีย นั่นก็คือนายซอยกู โดยมีใจความว่าได้ขอกำลังเสริมนะครับเข้ามาหนุนพวกเขาในบริเวณเมืองบักมุต เพราะเขานั้นเชื่อว่าทางการของยูเครนจะทำการรุกโต้ตอบกับพวกเขาในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็คาดการณ์กันว่ายูเครนน่าจะทำการรุกโต้ตอบกลับในช่วงเดือนเมษายนที่จะมาถึงนี้เองครับ ต่อมาเรามาดูแนวรบที่อัฟดีอิฟกากันต่อเลยนะครับ ซึ่งแนวรบแห่งนี้ก็มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดไม่แพ้บักมุดเลยครับ กองทหารรัสเซียนั้นได้สูญเสียชีวิตกำลังพลยานเกราะรถถังในบริเวณเมืองแห่งนี้เป็นจำนวนมากเช่นกัน ซึ่งความสำคัญในเมืองนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นเมืองที่อยู่ใกล้เมืองหลวงของภูมิภาคโดเนตสก์หากว่าทางการของยูเครนนะครับตัดสินใจรุกกับรัสเซียในเมืองแห่งนี้และสามารถยึดเมืองหลวงของโดเนตสก์ได้ สิ่งนี้จะทำให้ทางการของรัสเซียนั้นแทบจะหมดโอกาสครอบครองภูมิภาคดอนบาสของทางยูเครนทั้งหมดไปเลยก็ว่าได้ครับ และในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าพื้นดินของประเทศยูเครนนั้นมันจะยังเป็นโคลนตมอยู่ แต่ทว่าทางการของยูเครนพวกเขาก็ได้ลองเชิงนะครับกองทัพรัสเซียโดยใช้ยานรบเบาเข้าทำการรุกในหลายๆพื้นที่เพื่อเป็นการทดสอบกองกำลังของรัสเซียนั่นเองครับว่ามีความแข็งแกร่งมากขนาดไหนและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครนนั้นไม่ว่าพวกเขาจะรุกไปที่ไหนและสามารถนะครับทำสำเร็จได้ในที่ใดที่หนึ่งก็จะทำให้กองทัพรัสเซียนั้นเสียหน้าเป็นอย่างมากและโอกาสแพ้ของทางรัสเซียนั้นก็จะปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัดเลยทีเดียว ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินมองว่ากองทัพรัสเซียนั้นมีโอกาสที่จะแพ้กองทัพยูเครนในสมรภูมิการรบฤดูใบไม้ผลินี้ก็เป็นเพราะว่าทางกองทัพยูเครนนั้นมีการเสริมทัพอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังพลออกไปฝึกยังประเทศต่างๆรวมไปถึงการได้รับการสนับสนุนอาวุธเงินทุนอย่างต่อเนื่องในการทำสงครามครับนอกจากนี้เป้าหมายในการรบและกำลังใจในการรบนั้นแอดมินก็เชื่อว่าทหารของทางยูเครนจะมีสูงกว่ากองทหารของรัสเซียเพราะว่าพวกเขานั้นรบในบ้านรบเพื่อปกป้องตนเองนะครับในการรบหลายๆพื้นที่นั้นเราจะได้เห็นความกล้าหาญของทหารยูเครนไม่ว่ามันจะเสี่ยงขนาดไหนหรือว่ามีอันตรายถึงชีวิตก็ตามพวกเขาก็ยังคงจะรักษาฐานที่มั่นเอาไว้จนถึงนาทีสุดท้ายเลยครับ ซึ่งความกล้าหาญและความสามัคคีของชาวยูเครนบวกกับพันธมิตรของพวกเขานะครับในท้ายที่สุดแล้วแอดมินก็มั่นใจว่าทางการของยูเครนนั้นจะสามารถเอาชนะกองทัพรัสเซียในสมรภูมิฤดูใบไม้ผลินี้ได้อย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ